ไหนลองแนะนำตัวเองหน่อยสิครับ
สวัสดีค่ะ ปนัดดาแสงมณีนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมชื่อวิชานะครับ ชื่อเล่นชื่อแซมครับ แล้วตอนนี้รับใช้มากี่ปีแล้วครับ
รับใช้ในด้านรวีเด็กใช่ไหมคะ เป็นครูรวีมาตั้งแต่ปี 2006 ค่ะ ก็ถึงตอนนี้ก็ 15 ปีแล้วค่ะ
รับใช้ด้านครูรวีเหรอครับ จริงๆแล้วจำไม่ได้นะครับ แต่ว่า เริ่มจริงจังจริงๆนี่น่าจะประมาณ 4 ปีได้แล้วมั้งครับ ก็จริงจังมากกว่านี้ก็ช่วงโควิด ตอนแรกเนี่ยแหละครับ
ค่ะสำหรับหน้าที่ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็รับผิดชอบในเรื่องของเด็กโตค่ะ เป็นครูประจำชั้นของเด็กโตค่ะ
ตอนนี้เป็นครูรวีชั้นเด็กโตนะครับ ก่อนหน้านี้ก็สอนเด็กกลาง แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเด็กโตแล้วนะครับ ไหนลองเล่าที่มาที่ไปหน่อย ซิว่ามาเป็นครูรวีได้ยังไง
มาเป็นครูรวีได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็ตอนนั้นครูรวีเขาไม่พอค่ะ เพราะว่าพี่กัญญารัตน์นะคะ เป็นนักศึกษาเนาะกำลังจะเรียนจบใช่ไหมคะ เราก็ต้องกลับไปรับใช้ที่บ้าน ก็เลยทำให้ครูรวีไม่พอ ก็เลยทางพี่แมวอะค่ะ ก็เลยเป็นคนมาชวนว่าจะลองมาสอนเด็กดูไหมอะไรอย่างเงี้ย ลองมารับใช้เกี่ยวกับเด็กไหม ช่วยเขาจับก็ได้ ไล่จับเด็กอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เห็นว่าแค่ไล่จับเด็กก็น่าจะโอเคไหม น่าจะโอเคอยู่อะไรเงี้ย เราก็เลย มาลองดู จริงๆแล้วอะก็อยากจะหาด้วยแหละว่าของประทานของเราคืออะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้อธิษฐานมานานแล้วพอสมควรนะคะว่า อยากมีส่วนร่วมในการรับใช้ แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะรับใช้ในเรื่องของอะไร เพราะว่าพอไปร้องเพลงใช่ไหมคะ ก็ร้องเพลงผิดคีย์ พอไปปฏิคมก็ไม่ได้ทำอะค่ะ มีคนทำเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาชวนมาเด็กเราก็เลยมาก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็ได้มา เป็นผู้ช่วยของครูบุตรอะค่ะ แล้วครูบุตรก็ตอนที่ช่วยสอนใช่ไหมคะ ครูบุตรเขาก็มาเป็นผู้ช่วยเขาเนี่ย เขาก็สอนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับเราอะค่ะ ฝึกเรานะคะ อยู่ประมาณ 5 เดือนเนาะ จน เรามั่นใจแล้วว่าโอเคพระเจ้าให้เราทำอะค่ะเราก็ตัดสินใจที่ว่าโอเคเดี๋ยวเราจะสอน เราจะเป็นครูรวีค่ะ
ตอนแรกที่ มาเชื่อใช่ไหมครับแล้วก็ได้รับใช้หลายอย่างนะครับที่คริสตจักรเนี่ยแต่ว่ามัน ส่วนหลักๆก็คือเหมือนตกแต่งอะไรประมาณนี้ครับเหมือนจัดบอร์ดอะไรประมาณนี้ แล้วก็พิมพ์งาน ออกแบบอะไรพวกบัตรเชิญ หรือ ก็มีส่วนร่วมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องทุกคนก็อาจจะเคยเห็นผมมีส่วนร่วมนะส่วนมากจะอยู่เบื้องหลังไม่ค่อยอยากจะอยู่เบื้องหน้าเท่าไหร่ มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเคยสังเกตนะเห็น เด็กๆเนี่ยแต่ก่อนเราไม่ชอบเด็กหรอกแต่ก่อนเราคิดว่าเด็กเอาเป็นเหมือนพวกน่ารำคาญนะ เสียงดังอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า พอได้ คุยกับคุณครูรวี ก็อย่างว่าเนาะเราเป็นพี่น้องร่วมกันในพระคริสต์ใช่ไหมเราก็ มาคริสตจักรเราก็รู้ว่าคนนี้ ทำหน้าที่สอนครูรวีเราก็เคยคุยกันนะเราก็มีการชวนเราก็เคยแอบลงไปแบบว่า ไปอยู่ด้วยกับเด็กไปลองไปดูซิว่า เวลาเขาสอนเนี่ยเขาสอนยังไง พอเราลงไปแล้วมันก็น่าสนุกนะครับ ดูคุณครูสอนเด็กใช่ไหมแล้วก็ดูเด็กๆนี่ตั้งใจฟังกัน นั่นแหละก็เลย เราเริ่มเห็นแล้ว หรือว่าเราจะลอง มาลองดู มาเป็นครูรวี แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับ คือเสนอตัวเองนั่นแหละอยากจะลองสอนดู เริ่มตอนเริ่มรู้สึกจะเป็นเริ่มเด็กกลางนี่แหละครับ แล้วรู้สึกว่าในครั้งแรกๆที่เราสอนก็ยังไม่ไอ้นี่นะก็คือเหมือน เด็กก็ฟังนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็ยังสอนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เด็กก็ตั้งใจฟังขึ้น ไม่รู้ตั้งใจฟังเพราะว่าเราดุหรือเปล่า การรับใช้ ในช่วงนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 มีอะไรที่ต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงบ้าง
ค่ะสำหรับรับใช้ช่วงนี้เป็นไงบ้างนะคะก็มันเป็นในเรื่องของโควิดเนาะเราถูกปิดใช่ไหมคะโบสถ์เราต้องจำเป็นที่จะต้องปิดนะคะเด็กๆก็ไม่สามารถมาเรียนได้นะคะเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนของเราอะค่ะก็เลยก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบในการสอนใหม่จากปกติที่เราเคยมาที่โบสถ์เนาะแล้วเราก็สอนโดยการเราใช้กิจกรรมต่างๆในการทำร่วมกันเพื่อให้เขาเรียนรู้ในเรื่องของพระเจ้าใช่ไหมคะตอนนี้ก็เลยต้องถูกเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนในรูปแบบนะคะเป็นสอนผ่านทางโปรแกรม Zoom ที่ต้องปรับใช่ไหมคะรู้สึกว่ามันเหมือนกับ เราต้องมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะค่ะ สิ่งที่เราไม่เคยทำเลย เราคิดว่า เอ้ย การที่เรามาสอนเด็ก เราเจอเด็กหน้าต่อหน้าอย่างเงี้ย มันเป็นการสอนที่เรารู้สึกโอเค เพราะว่าเราเองเราไม่เขิน เราไม่อายอะค่ะ เรารู้สึกคุ้นชินกับเขามาอยู่แล้ว เพราะว่าเราสอนเขามาตั้งแต่ชั้นเด็กเล็ก เด็กกลางจนมาถึงเด็กโต แต่ทีนี้เวลาการสอนแบบนี้นะคะ มันไม่ได้เห็นหน้ากัน แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราพูดไปอ่ะ เด็กอ่ะจะเข้าใจไหมในสิ่งที่เราพูดอะค่ะ ก็เลยแบบต้องมานั่งปรับอะค่ะ แต่ว่าก็ในความไม่ดีในความเลวร้ายใช่ไหมคะ ก็มีพระพรที่ซ่อนอยู่ ทำให้เราได้ อ่านมากขึ้น และศึกษามากขึ้น เพราะเราไม่ต้องมัวแต่ไปสารวนกับการทำมาหากินของเราใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะ โรงเรียนเปิดอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องวุ่นกับการขายของอะค่ะ ไม่ค่อยมีเวลา แต่ตอนนี้มีเวลามากขึ้นค่ะ เพราะไม่ได้ทำอะไร ค่ะ
รับใช้ในช่วงโควิดเหรอครับ คือจะบอกว่า ตอนแรกๆนี่ที่รอบแรกนี่ คือครูทุกคนก็ยังงงอยู่นะครับว่าเราจะทำยังไงดีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตัวเองเป็นคนที่แบบว่าชอบดู YouTube แล้วก็ดู Facebook ใช่ไหมเวลา เขาไลฟ์หรือเขาถ่ายวิดีโออะไรประมาณเนี้ย ก็คือพอมีความรู้บ้างส่วนหนึ่งแหละ แล้วทีนี้เราต้องลองคิดแล้วแหละเพราะมันผ่านมาเดือนนึงแล้วเราก็แบบยังไม่ได้ สอน เริ่มสอนอะไรเลยใช่ไหมครับแล้วก็ เราก็เลยลองทำวิดีโอแรกดู ลองทำแต่ก่อนทำนี่โหเตรียมตัวหนักมากเลยนะเพราะว่าแบบ ต้องลองดูอะลองใช้กล้องมือถือใช่ไหมถ่าย ลองจัดฉากดูลองพูดดูซิว่าเสียงมันชัดมันโอเคไหมอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ลองใช้แอป YouTube แล้ว ลองอัปโหลดเข้าไปปรากฏว่าเราก็ ทำค่อนข้างได้นะก็เลยลองทำดูนะแต่ตอนแรกนี่ กว่าจะให้คุณครูทุกคนเนี่ย มา ถ่ายวิดีโอสอนเด็กนี่เป็นอะไรที่แบบ นะ มีช่วงเวลาดีๆอะไรบ้าง ในการที่ได้รับใช้มาเป็นคุณครูรวีและตัวเองได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง
ค่ะสำหรับช่วงเวลาที่ประทับใจสำหรับการรับใช้เป็นครูรวีนะคะ ก็คือช่วงเวลาที่ เราได้สอนเด็กเนี่ยแหละค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะ เพราะเป็นเวลาที่ไม่ใช่เพียงแต่เราได้ทำงานรับใช้พระเจ้าเนาะ แต่ว่าเป็นช่วงที่พระเจ้าก็ได้มีโอกาสที่จะสอนเราผ่านจากการที่เราเตรียมตัวสอนเด็กเนี่ยแหละค่ะ ตอนที่ตัดสินใจว่าเราจะเป็นครูรวีใช่ไหมคะ เราก็ได้มีโอกาสที่จะเตรียมสอนเด็กในเรื่องของกษัตริย์ดาวิดอะค่ะ เราอ่านเรื่องนี้แล้วทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเองอะเป็นเหมือนก้อนหินนะคะ ก้อนเล็กๆอะที่อยู่ตามพื้นดินน่ะ ถ้ามันอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ แต่เมื่อมันมาอยู่ในมือของพระเจ้า อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า มาอยู่กับพระองค์ ให้พระองค์เนี่ยได้ใช้เรานะคะ มันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดค่ะ ทุกๆครั้งใช่ไหมคะที่มาสอนเด็กเนาะ เด็กก็สอนเราเหมือนกันเนาะ ทำให้เรารู้ว่านะคะ พระเจ้ารักเรามากขนาดไหน สำหรับการรับใช้นะคะ ก็ทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะค่ะ เพราะว่าเดิมทีแล้วจะเป็นคนที่ใช้แต่อารมณ์อะค่ะ ไม่ค่อยฟังใครมากกว่านะคะ แต่ว่าพอการที่เรามาสอนเด็กมาอยู่กับเขาแล้วเนี่ย จากคนที่เอาแต่ใจอะค่ะ เราก็จะรู้จักที่จะฟังเขามากขึ้น ถึงแม้ว่าเขาเป็นเด็กใช่ไหมคะ เราเองในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่หรือเราเป็นครู เราเองเราก็ต้องฟังเหตุผลของเด็กๆด้วยเช่นกันนะคะ ก็ถึงจุดนี้ค่ะ ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้น แล้วก็อยากจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขาด้วยค่ะ
ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ได้สอนเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเราก็อุตส่าห์ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจบางทีก็มีนะ บางทีก็เอาหน้างานก็มีนะ แล้วก็พยายามทบทวนสิ่งที่เราจะเนื้อหาที่เราจะสอนใช่ไหม แล้วก็เมื่อนำมาสอนเด็กๆแล้วเนี่ยเด็กๆมีความสนใจมีความสนุกสนานนะ เราก็พยายามล่อเด็กๆด้วยพวกเกมพวกอะไรพวกนี้แหละทำให้เด็กสนใจนะ เราคิดว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรารู้ว่าเด็กเนี่ยไม่ใช่แค่คุณให้ความรู้อย่างเดียว แต่ว่าเราต้องพัฒนาการแนะนำการสั่งสอนบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในบทเรียนเนาะ คือการที่เราทำเป็นแบบอย่างบางอย่าง แล้วเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันดีต่อเขา แล้วก็ถ้าเขาเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้เนี่ย เราว่าคำแนะนำอย่างเงี้ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเขานะครับ แล้วเวลาที่คุณครูรวีเจอกับปัญหาล่ะ คุณครูรวีผ่านปัญหาเหล่านั้นมาได้อย่างไร แล้วปัญหานั้นน่ะช่วยสอนอะไรเราบ้าง
<laughs> ค่ะช่วงเวลาที่แย่ที่สุดนะคะก็คือเป็นปัญหามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายอะค่ะที่ เวลาที่เราจะรับใช้อะค่ะส่วนใหญ่แล้วอะจะป่วยบ่อยถึงคิวปุ๊บรับใช้ปุ๊บมันก็จะมีอาการป่วยขึ้นมานะคะแล้วทีนี้มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะเลิกที่จะรับใช้นะคะเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นเหมือนตัวปัญหาที่ทำให้คนที่เขารับงานต่อเนี่ยมันต่อยากอะค่ะมันจะ เขาไม่มีเวลาเตรียมตัวไงคะไม่มีเวลาเตรียมตัวในการสอนมันไม่ใช่แค่เราเอาหนังสือมาอ่านแล้วก็มาสอนเด็กอย่างเดียวไม่ใช่แต่การสอนเด็กคือทั้ง มันต้องใช้เวลาเตรียมตัวอย่างน้อยเอาจริงๆก็คือ3วันนี่ก็คือขั้นต่ำในการของการเตรียมตัวในการสอนแต่ละครั้งนะคะแต่ทีนี้พออย่างเราเป็นปุ๊บวันเสาร์เราเป็นทั้งๆที่วันอาทิตย์เราจะต้องสอนแล้วซึ่งเราโทรไปแจ้งเขามันก็จะทำให้เขาเนี่ยลำบากมากๆในการเตรียมตัวค่ะ มันก็ แล้วทำให้เวลาการสอนเด็กออกมาเนี่ยเด็กอาจจะ ไม่ได้รับ ในสิ่งที่ สอนอย่างเต็มที่ ค่ะจุดนี้แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกแย่ค่ะ ค่ะสิ่งที่ทำให้ผ่านจากจุดนั้นมาได้นะคะก็คือพระคุณของพระเจ้าล้วนๆเลยค่ะที่ทำให้ ยามที่เราเผชิญกับ ปัญหาของสุขภาพใช่ไหมคะพระเจ้าก็อยู่กับเราแล้วก็พระเจ้าก็เป็นคนที่ทำให้เราหายเนาะ บางครั้งเราคิดว่าตัวเราดูแลสุขภาพก็เราก็ว่าเราดูแลดีแล้วนะแต่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดใช่ไหมคะความเจ็บป่วยมันไม่สามารถที่จะห้ามกันได้แต่พระคุณของพระเจ้าทำให้เราเห็นเลยว่า เราอยู่ได้เรารอดได้เราหายได้ก็รอดได้โดยพระคุณซึ่งบางครั้งที่เวลาเป็นนะคะ ไปหาคุณหมอคุณหมอก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะคราวที่แล้วค่ามันขึ้นสูงมากเลยแล้วทำไมคราวนี้ถึงแบบ หายทำไมมันถึงลงกลับมาเป็นปกติเหมือนคนไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เห็นเลยว่าพระคุณของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในชีวิตของเราจริงๆแล้วก็มีพระคุณกับเรามากจริงๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ครูรวีทุกคนค่ะเป็นแรง กำลังที่สำคัญขอบคุณที่ทุกคนรักแล้วก็เข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะ ช่วยเหลือเรานะคะในยามที่เราเจ็บป่วยใช่ไหมคะอยากให้เราพักเนาะเขาก็พร้อมที่จะสอนแทนเราถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้พักนะคะ แทนที่จะได้พักก็ต้องมาสอนเด็กแทนเราแต่ทุกคนก็เต็มใจค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วก็ เด็กๆด้วยนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ เด็กๆก็เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญค่ะที่ทำให้เรามีกำลังใจนะคะ เด็กๆก็อยากให้ครูฟ้าหายเร็วๆเนาะอยากให้ครูฟ้ากลับมาสอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับในงานของครูรวีเนี่ย บางทีมันก็ ทำให้เราท้อใจบ้างนะ แต่ว่าเมื่อเรา ตั้งหลักได้แล้วเนี่ยเราลองทบทวนจริงๆว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็มีส่วนผิดในนั้นนะ แต่ว่า เราจะกลับมารับใช้ใหม่ด้วยจิตใจที่ อยากทำเพื่อพระเจ้ายังไงคือเรา บางอย่างเราต้องมองที่เด็ก เป็นหลักนะในจุดประสงค์ที่เราต้องการรับใช้เขา เราเห็นเด็กเนี่ยแล้วเราก็รู้ว่า เขา จิตวิญญาณเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ได้รับการสอน บางทีไม่ต้องใช่จากเราหรอกแต่เป็นผู้ปกครองที่บ้านก็ได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าเรามีหน้าที่หลักในการสอนใช่ไหมครับเราก็ต้อง นำเขาต่อไปเราก็ต้อง ต่อสู้กับปัญหาของเรา เมื่อเราเห็น รอยยิ้มของเด็กๆความสดใส ของเด็กๆเนี่ยทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะ สอนเขา ได้อย่างเดิมนะครับทำให้เรามีแรงฮึดสู้ขึ้นมาใหม่นะ ภาระใจ ที่เราอยากจะทำมากที่สุดตอนนี้ ในงานรับใช้คืออะไร
ค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งใจที่จะสอนเด็กนะคะ ที่รับบัพติศมาแล้วเนาะเพื่อที่เราจะปูพื้นฐานความเชื่อของเขาอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ เราก็ไม่สามารถที่จะมีโอกาสได้เจอกัน ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนด้วยกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ที่มากที่สุดนะคะ ก็คือการสอนเด็กผ่านจากโปรแกรม Zoom เนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่ ทุกวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปอะค่ะ เพื่อที่ว่านะคะเด็กๆเหล่านี้นะคะ ก็คือจะไม่ขาดจากการเรียนรู้ถึงพระคำของพระเจ้าอะค่ะ
ก็จริงๆเด็กก็ เป็นคนที่ เรียนรู้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าคือไม่อยากให้เขาแค่จดจำพระวจนะคำของพระองค์ได้ภาระใจจริงๆก็คืออยากเห็นเด็กๆเนี่ย สามารถ ไม่ใช่สามารถสิอุทิศตัวถวายให้กับพระเจ้าเป็นการถวายชีวิตให้กับพระเจ้านะครับแต่ว่าตอนนี้ คือ เรียกว่า ยังไม่เห็นในส่วนนั้นมากกว่าเนาะ แต่ว่าการอุทิศตัว ถวายให้กับพระเจ้านี่ก็อยู่ที่ความเชื่อของเขาด้วยเนาะฉะนั้นเราก็เป็นละ ครูเองแล้วก็ผู้ปกครองเองก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เขานั้นอุทิศตัวถวายกับพระเจ้านะครับ คืออยากให้เขามีความเชื่อที่มั่นคงแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีหน้าที่ มีภาระใจกับพระเจ้าอยากทำอะไรให้กับพระเจ้านะ อยากเห็นส่วนนั้นในเด็กๆนะครับ ก็ทุกวันนี้นะครับในการที่จะสอนเด็กๆให้เกิดภาระใจ ในการที่จะ ถวายชีวิตให้กับพระเจ้าได้ คือตอนนี้มันก็เป็นโควิดระบาดเนาะไอการที่เราจะสามารถ สำแดงชีวิตหรือใช้ชีวิตร่วมกับเขาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยากใช่ไหมครับส่วนมากเราก็จะเป็นการสอน ออนไลน์ซะมากกว่าและการสอนออนไลน์เนี่ยเราก็พยายามที่จะ คือให้แง่คิดกับเขาอะ ในการที่เขาจะถวายตัวรับใช้ หรือ การมีความเชื่อที่มั่นคง พยายามให้แง่คิดแล้วก็มุมมองตอนนี้ผมก็สอน เด็กโตเนาะเด็กโตก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นแล้วก็เปลี่ยนแปลงหลายอย่างในด้านร่างกายแล้วก็ด้านความคิดด้านอารมณ์ เราก็พยายามที่จะ หานะสิ่งที่เขาสนใจแล้วพยายามพูดผูกประเด็นเข้าไปให้เขาเห็นถึงว่า พระเจ้าเนี่ยอยากให้เขาทำอะไรบ้างในช่วงเวลานี้อายุขนาดเนี้ยครับ ก็คืออยากให้เราช่วยกัน อยากให้เราช่วยกัน อยากให้ทุกคนช่วยกันอธิษฐานนะครับเผื่อเด็กๆทุกคน เผื่อคุณครูทุกคนด้วยนะที่จะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าที่จะสามารถรับมือกับเด็กๆทุกช่วงระดับวัยได้นะครับเพื่อที่ เด็กๆเมื่อเติบโตขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะ ติดตามพระเจ้านะมีความเชื่อที่มั่นคงมีความเชื่อที่เติบโตขึ้นแล้วก็รับใช้พระองค์ตลอดไปเนาะ อยากเห็นอะไรในคริสตจักรเด็กแล้วก็คุณครูรวีบ้าง
ค่ะสำหรับสิ่งที่อยากจะเห็นจากคริสตจักรเด็กของเรานะคะก็คืออยากเห็นเด็กๆของเราเนี่ยค่ะเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะโดยการที่ เด็กๆนะคะไปชวนเพื่อนๆเนาะมาเรียนรวีด้วยกันนะคะแล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นอยากให้เด็กๆเนี่ยนมัสการพระเจ้าเป็นแล้วก็ให้ความสำคัญกับการเรียนรวีการเรียนพระคำของพระเจ้าค่ะ ส่วนสิ่งที่อยากเห็นจากคุณครูเนาะก็อยากเห็นให้คุณครูทุกคนนะคะพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะคะเพื่อที่เรานั้นน่ะจะเป็นแบบที่ดีให้กับเด็กได้นะคะสิ่งไหนที่ ยังไม่เป็นหรือยังทำไม่ได้นะคะก็ให้เราพร้อมที่จะฝึกฝนไปด้วยกันนะคะเพื่อที่เราจะรับใช้พระเจ้าร่วมกันค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็อยากเห็น เขาจะเรียกว่าอะไรดีอะ เอาเป็น ความสัมพันธ์ที่ดีหรือเปล่า ระหว่างผู้ปกครองกับคุณครู แล้วก็ระหว่างคุณครู กับ ผู้รับใช้ทุกฝ่ายนะครับ เราอยากเห็น ความน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่เขาจะ ใส่ใจแล้วก็ดูแล ในด้านเด็กๆด้วยเพราะว่าเด็กๆนี่ก็เป็นอนาคตของคริสตจักรเนาะ ผู้เชื่อโตมาทุกคนนะ ลูกหลานคริสเตียนทุกคนที่โตมาก็ต้อง กลายเป็นผู้รับใช้กลายเป็นสมาชิกคริสตจักรที่โตขึ้นแล้วก็สามารถเลื่อนระดับไปจากเด็กเป็นอนุชนจากอนุชนเป็นผู้รับใช้ที่เลื่อนระดับขึ้นไปตามอายุนะครับคือเด็กๆนี่จะ เมื่อเขาโตขึ้นเขาก็คงไม่ได้อยู่ใน เรียนรวีในคริสตจักรเด็กตลอดนะครับก็ต้องเลื่อนขึ้นไปนะครับจึงอยากจะเห็น ความสัมพันธ์ ในทุกกลุ่มของเราที่เราจะร่วมมือกัน มากกว่านี้นะเพราะว่า คือ พูดง่ายๆก็เหมือนกับ ถ้าเราเป็นคุณครูจริงๆในโรงเรียนน่ะ แล้วผู้ปกครองเนี่ยมีเด็กใช่ไหมให้เด็กเนี่ย มาเรียนกับเรา การสื่อสาร ระหว่างคุณครู กับผู้ปกครองก็ต้องมีเพิ่มมากขึ้นนะครับอยากจะแบบ ให้เราได้คุยกันว่า ลูกของฉันนะคนนี้เป็น แบบนี้คุณครูสามารถที่จะพัฒนา อะไรยังไงได้บ้างคืออยากจะเห็น ในส่วนนี้คุณครูเองเนี่ยก็ต้อง มีเขาเรียกว่าอะไรมีความสัมพันธ์ที่ดีเนาะแต่ตอนนี้มัน พอดีผมเป็นคนที่ อยากอยู่เงียบๆบางทีนะ ไม่ค่อยอยากมีความสัมพันธ์เท่าไหร่ก็ต้องพัฒนาในส่วนนี้ แล้วก็บางทีอยากเห็น เนี่ยแหละอย่างที่บอกนี่แหละทุกกลุ่มร่วมกันรับใช้กันแล้วก็ สื่อสาร พูดคุย สอบถาม บอกเล่าก็ได้ ช่วยเหลือหนุนใจกัน คืออยากให้เห็นคริสตจักรของเราเนี่ย ทำงานกันเป็น ไม่ใช่แค่ นมัสการร้องเพลงเลี้ยงดู อภิบาลอะไรประมาณนี้แต่ว่าทุกคนสามารถคุยด้วยกันได้หมด อยากเห็นตรงนี้แหละในคริสตจักรของเรา อยากให้เชิญชวนทุกคนหน่อยให้มา รับใช้ หรือมีส่วนร่วม ในการสอนรวี
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนผู้ปกครองทุกคนนะคะที่จะเห็นความสำคัญของการปลูกฝังพระวจนะคำของพระเจ้าในชีวิตเด็กๆนะคะเพราะว่าเด็กๆเหล่านี้นะคะอีกหน่อยเขาจะเป็นแรงเป็นกำลังที่สำคัญให้กับคริสตจักรของเรานะคะเราก็ควรจะปลูกฝังพระวจนะคำของพระเจ้าให้กับเขานะคะตั้งแต่ตอนเขาตัวเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ นะคะเพราะว่าเมื่อวันหนึ่งนะคะที่เขาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเชื่อในพระเจ้าอย่างมั่นคงนะคะเหมือนในพระคัมภีร์สุภาษิตใช่ไหมคะพระเจ้าสั่งเราไว้ว่า ให้เราฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะไม่พลากจากทางนั้นนะคะค่ะก็สุดท้ายอีกอย่างนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะหรือท่านใดนะคะที่มีภาระใจนะคะอยากจะมาร่วมกันปลูกฝังพระวจนะคำของพระเจ้าให้กับชีวิตของเด็กๆนะคะก็สามารถนะคะติดต่อทางพี่ดาได้เลยนะคะก็เราทุกคนนะที่เป็นครูรวีนะคะยินดีที่จะร่วมกันแบ่งปันพระพรนะคะในการสอนเด็กด้วยกันค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วอยากชวนพี่น้องนะมามีส่วนร่วมกับเรา มาร่วมรับใช้ในครูรวีนะครับ ลองดูมาลองดู มาตอนแรกมาเฝ้าสังเกตการณ์เหมือนผมก่อนก็ได้นะ ลงมาข้างล่างลองเฝ้าสังเกตการณ์ดูนะ ลอง บางทีครู ก็ สอนบางทีก็ไม่ทั่วถึงเนาะบางทียิ่งเด็กเล็กๆเนี่ย จับยากมากเลยนะซนมากเลย ใช้หลายวิธีมากเลยพูดดีโอ้มีเสียงดังก็มีนะ ในส่วนเนี้ยบางทีอ่ะ ถ้าทุกคนนะมีส่วนร่วมนะมาช่วยกัน นั่นแหละจะ เหมือนเป็นการแสวงหาของประทานด้วยเนาะ บางทีพระเจ้านะอาจจะตรัสภายในจิตใจคุณนะว่า มารับใช้เถอะด้านนี้ด้านนี้อะไรประมาณเนี้ย ก็อยากให้พี่น้องมามีประสบการณ์ร่วมกันเนาะ เป็นประสบการณ์ที่พิเศษจริงๆนะครับในด้านครูรวีเนี่ยและโดยเฉพาะกับเด็กๆเนี่ยทำให้เรามีกำลัง ทำให้เราฮึดสู้ได้นะ ด้วยรอยยิ้มของพวกเขาเอง แล้วก็ ที่สำคัญ เราอยู่กับพระวจนะคำของพระเจ้าเยอะมากนะสิ่งที่สอนเราให้เป็นครูรวีเนี่ยนึกถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งอ่ะที่บอกว่าการปลูกต้นไม้ใช่ไหม เราเป็นพรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำนะเด็กๆก็เหมือนต้นไม้นะครับแต่ว่าใครทำให้เติบโตได้ก็มีพระเจ้านะครับฉะนั้นการที่เราทำงานร่วมกันกับพระองค์เนี่ยทำให้เกิดผลเนาะและยิ่งหลายคนมาทำงานด้วยกันเนี่ย ดูแลอย่างทั่วถึงอ่ะเชื่อว่าต้นไม้ของพระเจ้าเนี่ยจะเติบโตขึ้นแล้วก็สักวันหนึ่งมันจะออกผล แล้วเป็นผลที่เราทุกคนได้ ชิมแล้วมันจะ หอมหวานอร่อยมาก อยากให้ทุกคนมาด้วยกันเนาะ ขอบคุณพระเจ้านะครับ
Break down my walls. You know you got me standing so tall. With your love, ain't gonna fall. Because you see me right through it all. With your love.